สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาดู MG VS EV กันนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟานะครับ อันนี้เป็นสีแดง red wine นะ เฉี่ยวขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ดูหรูสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาที่มันจะเสริมด้านในเป็นใยสังเคราะห์นะครับ เป็นลักษณะใยเม็ดนะ ใยแบบลูกบอลแบบนี้ก็จะมีความนุ่ม ทนทานนะครับรองรับ ก้นและหลังได้ดี ใครที่มีปัญหาการนั่งนะครับ ตรงส่วนตรงนี้ที่เบาะมันยุบมากเกินไปเนี่ย ตัวนี้จะ support ได้ดีเลย นี่สวยแบบนี้นะครับ การติดตั้งเรียบร้อยเข้ารูปนะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเบาะก็จะเป็นแบบนี้ครับของรุ่นตัว VS พับเบาะลงมาให้หน่อยนะครับ ก็จะพับลงมาได้แบบนี้เลยฟิตนิดนึงนะครับ แล้วก็หลังเบาะหน้าจะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ เอาไว้เก็บเอกสาร งานเข้ารูปแบบนี้นะครับ ตัดตรงรุ่นไม่นานนะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณตัดประมาณ 7 วัน แล้วก็มานัดติดตั้งที่หน้าร้านประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ รอไม่นานก็จะสวยแบบนี้เลย ท่านใดชอบสีไหนก็แจ้งได้นะ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับ ร้านอัลติเมทอยู่บางบอน 5 นะครับ ไม่ไกลไม่ไกล ขอบคุณครับ